สวัสดีค่ะ ทีมงานเกม9 yin กลับมาแล้วนะคะ วันนี้นะคะ ทีมงานก็อยู่กับคอนเทนต์ Activate Skill หลักนะคะ วันนี้อย่างที่เห็นนะคะกำแพงสูงชงาวะสูงตระหง่านขนาดนี้นะคะ เป็นสำนักไหนไปไม่ได้นะคะ นอกจากองครักษ์เสื้อแพรของเรานั่นเอง แต่ว่าทีมงานก็ไม่ได้แต่งชุดตามธีมเขานะคะ เราเน้นสวยงาม โอเค ในส่วนของ เซตวิชาดาบโลหิตนะคะจริงๆก็ทีมงานต้องบอกเลยว่าเซตวิชานี้สำหรับทีมงานแล้วทีมงานชอบมาก ถ้าเกิดว่าตัดหนามสลานออกไปที่ใช้ในการลงดันนะคะ ทีมงานจะชอบ skill ของสำนักนี้เป็นพิเศษเพราะว่ามันดูเท่นะคะ โอเค เรามาดูในส่วนของ skill Activate กันนะคะ เดี๋ยวทีมงานขออนุญาตสลับจอสักครู่หนึ่งนะคะ โอเค ในส่วนของ skill Activate นะคะ หาได้จากไหนเรามาย้ำกันอีกทีหนึ่งนะคะ หาได้จากพื้นที่ต้องห้ามในยุทธจักรนะคะ แล้วก็มาที่ผาพายุเมฆนะคะ ร้านค้า แล้วก็ นี่ค่ะ วิชาดาบโลหิตนะคะ skill ที่ Activate ได้นะคะ จะมี skill ฆ่าล้างบางนะคะ แล้วก็ดาบวาวเหงาเลือดลม ดาบวาวเหงาเลือดลมนะคะ แล้วก็ฆ่าวิสามัญนะคะ อันนี้ก็จะเป็น 3 skill นะคะสำหรับวิชาดาบโลหิตสังหารนะคะ โอเค อันนี้ก็เดี๋ยวเรามาดูเรื่องของวิชาดาบเดี่ยวกัน ก็จะเป็นตัวนี้ นี่ ซึ่งทีมงานก็ยัดเข้าไปในช่องเรียบร้อยแล้วนะคะ โอเค ตอนนี้ skill ทั้งหมดก็เปลี่ยนไปแล้วนะคะ อยู่ใน short key ที่ 2 3 และ 4 นะคะ เดี๋ยวเรามาดูเรื่องของความสวยงามกันก่อนนะคะ ตัวละครชายเช่นเดิมนะคะ จะเป็นตัวละครที่ได้ทำการ activate skill เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ส่วนตัวละครหญิงของเรานะคะ คือยังไม่ได้ activate skill ก็คือเป็น skill พื้นๆและก็เดิมๆนะคะ มา โอ้โห เรียกว่านะคะ เอฟเฟกต์นี่ต่างกันลิบลับเลยนะคะ ดูดิ ก็คือจะมีความเป็น เขาเรียกว่าอะไรอะ มีความเลือดสาดเพิ่มเข้ามานะคะ ต่อไปนะคะ มาเป็น skill ฆ่าไม่เว้นนะคะ เดี๋ยวเราดูแบบเดิมๆกันก่อนละกัน โอ้ สวย เดี๋ยว ซูมเข้าไป ซูมเข้าไปที่หน้า โอ้ สวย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  ก็คือ เรียกได้ว่ามีความเลือดสาด เพิ่มเข้ามานะคะ ต่อไปเป็น skill ฆ่าล้างบางนะคะ ชื่อ skill มันแบบนี้มากเลยนะ อ๋อ โอเค skill นี้ต้องอยู่ในที่ไกลๆนะคะ เดี๋ยวเรา อันนี้คือ skill ที่ยังไม่ได้ activate แล้วจะประมาณนี้นะคะ แต่ถ้าเกิดว่า activate แล้วจะเป็นยังไง ฮึบ ก็คือ ปอเรียกไม่ถูกว่าเขาเรียกว่ายังไงแต่ว่ามันมีความเป็นวงๆขึ้นมาสังเกตป่ะเดี๋ยวลองใหม่อีกทีนึงนะ skill ปกติ <laughs> อันนี้คือเปิดเอฟเฟกต์อยู่นะคะ คือ มันใช่แบบนี้เหรอวะ <laughs> โอเคก็จะมีความเป็นแบบ เอฟเฟกต์ขึ้นมาเพิ่มนะคะโอเคเดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของ เขาเรียกว่าอะไรอะ ผลของ skill กันบ้างละกันนะคะ ในกรณีของดาบวาวเหงาเลือดลมนะคะก็จะเป็น เพิ่มในส่วนของ damage เอาผิด skill โทษ แหน่ติดคีย์ซะด้วยจะเห็นว่าในส่วนของ debuff นะคะจะลดเท่ากันนะคะแต่ว่าในส่วนของ damage ที่ตีออกไปนั้นนะคะจะมีความ แรงที่ต่างกันนะคะอย่างเช่นว่าตัวผู้หญิงเนี่ยตีมาเนี่ย300กว่าๆนะคะ390ใช่ไหม395นะคะ แต่ว่าตัวละครชายที่ผ่านการ activate แล้วเนี่ยจะขึ้น400นะคะแน่นอนว่าตัวละคร2ตัวของทีมงานตัวนี้นะคะก็คือจะมีทั้ง status item แล้วก็ skill นะคะที่เท่ากันทั้งหมดนะคะเพื่อที่ว่าเราจะได้เห็น การเปรียบเทียบอย่างชัดเจนนะคะอันนี้เป็นแบบเก่านะคะ394นะคะอันนี้ก็จะเป็นแบบ activate แล้วนะคะ432แต่ว่าในส่วนของ debuff เนี่ยจะเท่ากันนะคะสำหรับ skill ดาบวาวเหงาเลือดลมนะคะต่อมานะคะ skill ฆ่าไม่เว้นนะคะหรือว่า skill แจ๊บของเราเอง ชึบอ๋อหลบหลีกขอบคุณค่ะ <laughs> รอ skill delay สักครู่หนึ่งนะคะ เฮ้ย <laughs> เอาจริงดิ โอ้แล้ว skill delay นานด้วย โอเคอันนี้ก็คืออย่างที่เห็นนะคะแต่ว่าถ้าเกิดว่าได้ทำการ activate แล้วนะคะอ้าวผิดชึบหลบหลีก <laughs> สวยอย่างเดียวนะคะแต่ไม่แม่น จะเห็นว่าตัวละครนะคะมีลดความเร็ว 30% เพิ่มเข้ามานะคะเวลาโดน skill นี้เพราะฉะนั้นนะคะ skill นี้นะคะนอกจากจะแรงขึ้นแล้วนะคะยังเพิ่มสถานะ debuff ให้แก่ตัวละครด้วย เดี๋ยวเราลองมาดูนะคะว่าตัวละครหญิงที่ยังไม่ได้ activate skill เนี่ยพอเขาใช้ skill มาแล้วปุ๊บ มันจะส่งผลอะไรบ้างนะคะ อันนี้ก็คือโดนไป908นะคะแต่ว่าไม่ได้มีสถานะอะไรขึ้นนะคะแต่พอเราสวนกลับปั๊บ 1,100 นะคะเพิ่มลดความเร็วนะคะเดี๋ยวทีมงานจะสลับจอนะคะเพื่อที่ว่าจะได้เห็นกันชัดขึ้นนะคะ โอเคค่ะ คราวนี้ทีมงานอยู่ตัวละครผู้หญิงที่ไม่ได้มีการ activate skill นะคะ ส่วนตัวละครชายนะคะ มีการ activate skill แล้วนะคะ เราจะเห็นว่าฟาดปั๊บไปนะคะ หลบหลีกอีกแล้ว <laughs> บ้าบอ โอเค เอาใหม่ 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 เราจะเห็นว่า damage ขึ้นนะคะ แต่ว่าตัวละครไม่ได้มีสถานะอะไรเพิ่มขึ้นนะคะ แต่ว่า skill นี้นะคะ ถ้าเกิดว่าเราทำการ activate แล้วนะคะชวับมาปุ๊บลดความเร็วรัวๆนะคะ ก็เรียกได้ว่ามีการใส่ debuff เข้ามานะคะ แล้วก็ลดความเร็วนานมาก ลดความเร็วนะคะ 5 วินาทีได้เลยนะคะ เรียกได้ว่า ถึงมันจะเป็นแบบว่าไม่ได้อะไรมากมายนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าโดนลดความเร็วในสงครามนี่มันก็ไม่ happy ถูกไหม ชวับเข้าให้ โอเคค่ะ อันนี้ก็คือเป็นในส่วนของ skill ฆ่าไม่เว้นนะคะ skill ต่อมานะคะ จะเป็น skill ฆ่าล้างบางค่ะ ตอนนี้ทีมงานย้ายกลับมาที่ตัวละครชายแล้วนะ skill ฆ่าล้างบางนะคะ นอกจากที่ว่ามันจะเพิ่ม damage มากขึ้นแล้ว กระบวนท่านะคะยังเพิ่มขึ้นมา 2 เมตรด้วย ถามว่าแล้วเราจะรู้ได้ไงว่ามันเพิ่มขึ้นจริงหรือเปล่า เดี๋ยวทีมงานจะ ลองเทียบดูนะคะ เดิมที skill มันได้กี่เมตรวะ 22 เมตร อันนี้จะทีมงานดูแล้วว่า โอเค ถ้าเกิดว่า activate แล้วมันจะได้ 22 เมตร ก็คือรวม 2 เมตรเข้าไปแล้ว แต่ว่าถ้าเกิดว่ายังไม่ได้ activate นะคะ จะอยู่ที่ 20 เมตรนะคะ เดี๋ยวเรามาลองดูกัน อันนี้ 16 เมตรนะคะ โอเค 22 เมตร อันนี้เดี๋ยวทีมงานจะกดที่ตัวละครผู้หญิงนะคะ เอามาให้ดูเลยแล้วกัน เห็นไหมคะ จะเห็นว่า skill ที่ไม่ได้ activate เนี่ยจะใช้ skill ไม่ได้นะคะ เพราะว่าระยะสูงสุดมันอยู่ที่ 20 เมตร เนี่ยมันจะขึ้นว่าไกลเกินไปนะคะ แต่ทีนี้นะคะในทางกลับกันตัวละครชายนะคะ สามารถใช้ได้ โอ้โห ยาวๆไป ยาวๆไป <laughs> เรียกได้ว่าเป็นความแบบ ยังไงดีวะ ฉุดกระชากลากถูพูดเลย ต้องกระโดดแบบเพื่อความเท่ นี่แน่ น่า ก็คือเรียกได้ว่า skill แรงขึ้นไม่พอนะคะ ระยะยังเพิ่มขึ้นอีกด้วย เดี๋ยวเรามาลองดูในส่วนของ damage กันนะคะว่า damage จะต่างกันที่เท่าไหร่นะคะ ติดขี้เฉย 1,800 <laughs> ไม่เคลียร์ 949 นะคะ 1,000 นะคะ ก็คือแน่นอนว่า damage นั้นเยอะขึ้น แล้วก็ระยะได้ไกลขึ้นนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาลองสรุปกันอีกทีนึงนะคะ ดาบวาวเหงาเลือดลมนะคะ ก็คือจะเพิ่มพลังทำลายหรือว่าเพิ่ม damage ขึ้น ซึ่งเราก็เห็นได้ชัดในจุดนี้นะคะ ส่วนค่าไม่เว้นนะคะ นอกจากที่ว่าเราจะเพิ่ม damage ขึ้นแล้วนะคะ ยังเสริม debuff เข้าไปก็คือลดความเร็วลง 5 วินาทีกับตัวละครที่ไม่ได้ตั้งการ์ดอยู่นะคะ ในส่วนของ skill ฆ่าล้างบางนะคะ นอกจาก damage จะแรงขึ้นแล้วนะคะ ยังเพิ่มระยะของการใช้ skill ด้วยจาก 20 เมตร เป็น 22 เมตรนะคะ เรียกได้ว่าจิกหัวมาตบกันได้เลยทีเดียวเชียวนะคะสำหรับว่ามันได้ผลจริงไหม อันนี้ก็ได้มีการ test ให้ดูแล้วนะคะ ว่าระหว่าง 22 เมตรเนี่ยตัวละครหญิงที่ไม่ได้ activate เกมนะคะ ไม่สามารถใช้ skill ได้ แต่ว่าตัวละครชายที่ activate แล้วนะคะ สามารถใช้ skill ได้ เรียกได้ว่าไม่พ้นเงื้อมมือกันเลยทีเดียวเชียวนะคะคี 2,000 ตอนแรกตัวละครหญิงคี 1,800 นะคะ ก็อย่างที่เห็นนะคะว่า damage มันเพิ่มมากขึ้นเนาะ โอเค วันนี้นะคะสำหรับเอาใจคนองครักษ์เสื้อแพรกันไปเลยนะคะ แล้วก็ skill เซต4ใช่ไหมที่เขาเรียกกันเนาะ วิชาดาบโลหิตสังหารนะคะ 3 skill ที่ Activate ก็สำหรับทีมงานเราก็เท่ขึ้น สวยขึ้น แรงขึ้น แล้วก็มีประโยชน์มากขึ้นนะคะสำหรับ สำนักนี้ โอเค เดี๋ยว week หน้านะคะ ทีมงานไม่ใช่ week หน้าสิ คลิปหน้านะคะ ทีมงานจะเดินทางไปที่สำนักใหญ่สำนักไหนก็สามารถรับชมได้ที่ Monster Caster นะคะ เพราะว่าที่นั่นอัพคลิปวิดีโอไวกว่า Facebook แน่นอน อย่าลืมไปติดตามกันนะคะ โอเค เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ วันนี้ทีมงานลาไปก่อน สวัสดีค่ะ